เจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะที่ผิดระเบียบคงจะอย่ามาจับอะไรแล้วอะไรแล้วเดาจากหน้าไม่ได้นะครับ
มีลางสังหรณ์ตอนออกมาเจอเขาเต็มเต็มตระการตาเหมือนย้ายกันทั้งสอนอมาสิกกียืนชิวลาลาจะให้เราเป่าแอลกอฮอล์ตรวจภายนอกยังไม่พอตรวจภายในเหมือนไปพบคุณหมอปวดอุจจาระมันเลยเนาะเอาอึไปตรวจพยาธิแทนได้ไหมไอ้ชี้ให้เป่าว่าตอนนี้ไม่ไหวและสื่ออย่างผมไม่เห็นจะน่าสงสัย
เจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะหน้าตาผมใช่ไหมฮะที่ผิดระเบียบคงจะอย่ามาจับอะไรแล้วอะไรแล้วเดาจากหน้าไม่ได้นะครับ
เป่าจะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่า
ขอดูแทนได้หรือเปล่า
จะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่าจะเป่าหรือไม่เป่า
ขอดูแทนได้หรือเปล่า
อย่าลีลาครับกรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป่าได้อย่างเดียวห้ามดูดห้ามรูดเดี๋ยวเครื่องเสียไอ้คันทีแล้วเครื่องช็อตไปเลยเพราะเอาไปเลียทำลายทรัพย์สินทางราชการติดคุกจริงๆนะเนี่ยเอาให้ไปช่วยยังไงดี ให้ไปช่วยยังไงดี
ปล่อยผมไปเถอะครับเพ่
โอ้ยเชื่อผมเถอะเพียวัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาไม่กินเหล้ากัน โอ้ยไม่ไหวจะเคลียร์ตัวนั้นนะตัวเนี่ยเดี๋ยวไปวัดทำบุญไม่ทัน
เจอด่านอีกแล้วนี่มันอะไรกันวะ